ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มานานแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยมีใจอยากจะมา พอดีวันนี้จะทำแหวน ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่นี่เนาะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบ เอ่อ แหวนเพชรสองเม็ดอยู่ด้วยกันประมาณเนี้ย เป็น simple เป็น solitaire เฉยๆ ก็เลยอยากจะมาทำให้ดู เพราะว่ามัน มันง่ายมากเลยอะ สำหรับใครที่อยากจะทำ เอ่อ เราก็มาเอา เราก็ต้องทำเหมือนเดิมทุกครั้ง ก็ size finger size ใช่ไหม finger size o and half แล้วก็ก็กำหนดไอ้ตัวนี้ เราอยากให้มันกว้างยาวขนาดไหนก็ add เข้าไปอย่างละหนึ่งเนาะ โอเค แล้วตอนนี้ก็คือ one wheel sweep one เห็นไหม อันนี้ง่ายมากเลยอยู่ แล้วตอนนี้ ตอนนี้เรามี เรามี เอ่อ stone แล้วแหละ แล้วเราก็อยากให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ เราก็จัดวางตำแหน่งที่เราอยากได้แล้วแหละ มันจะไม่สูงมาก อันนี้อาจจะต้องออกไปจึ้งหนึ่ง อันนี้เราจะใช้ตัว Automatic เพราะว่ามันง่าย ก็คือแบบในแบบนี้คือแบบเป็น <laughs> เป็นตัวนี้เลยอะใช้ตัว Automatic ได้เลยอะโอเค แต่งานนี้เราจะทำให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ เรายังจะไม่ทำเป็น Production โอเค ก็มันจะต้องมีสอง two bearing ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่า bearing นะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไร um, two bearing อ่ะเราก็กำหนดมันไป ประมาณนี้ ใช่ไหม เราก็ต้องให้มัน merge เข้ามา ไม่ต้อง merge ก็ได้มั้ง โอเค alright ข้างบนนี้ก็ให้มันเข้ามานิดนึง ให้มันมีความ เอ่อ ไซส์เพชรตัวนี้มันประมาณ ห้า ห้า มิลกว่าๆ เราก็อาจจะต้องให้ในไฟล์มันนะประมาณสักหนึ่ง หนึ่งมิลก็พอละมั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง มิลก็ เออ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้ พอเขาคลีนมามันก็จะเหลือประมาณหนึ่งมิล มันก็ยังจะมีความแข็งแรงอยู่ อันนี้เราก็ดึงมาอย่างนี้เลยยู เอาจริงๆ ไม่ต้องคิดมาก มันก็จะมีนะ ตัวไหนที่เราใช้ได้ ตัวไหนที่เราใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างตัวนี้มันตัว Automatic ใช่ไหม เราใช้ได้ก็ใช้ไปเถอะ แล้วหัวของมันหัวพลองเนี่ย หัวเตยเนี่ยนะ มันจะต้องเป็น pear shape ใช่ไหม ลูกค้าอยากให้มันเป็น pear shape เราก็จะทำให้เขาดูนิดนึงว่าเฮ้ย pear shape มันออกมาจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย อ๋ออ๋อให้งั้น มันต้องไปทางหมดเลย ถ้าเราใช้ตัวที่สองเนี่ยอยู่ ถ้าเราใช้ level สองใช่ไหม ถ้าเราปรับ ปรับเตยอะ ทุกตัวมันจะไปเหมือนกันหมด แต่ถ้าหากว่าเราใช้ตัวที่สามเนี่ย มันจะเป็นแค่เตย เตยอันเดียว ใช่ปะ โอ้ย เดี๋ยว คลิกด่วน เฮ้ย นี่ไง ได้แล้วเนี่ย ง่ายมาก แหวนนี่นะ ห้านาทีใช่ไหม เราก็ไปชาร์จลูกค้าเท่าไหร่ ชั่วโมง สองชั่วโมงก็ว่าไป ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็ได้ แล้วแต่ อืม oops เดี๋ยวนะคะ ความสูงมันอยู่ไหนอะ โอเค เราว่าเราจะพยายามทำวิดีโอให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรามี subscriber สี่ร้อยห้า คนแล้ว <laughs> ดีใจมาก มา bit by bit เนาะ แต่ว่าสนุกดีอะขอบคุณทุกคนเลยอะที่แบบที่มา subscribe ซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนขยันที่แบบว่าจะมาอัปเดตตลอดอะไรเงี้ย โอเค อันนี้มันต้องเป็นสองชั้นนะคะ อันนี้ให้มันอยู่ข้างล่างนิดนึง โอเค อันนี้เราจะปรับแต่ละชั้น แล้วก็ให้มันสูงขึ้นไปนิดนึง เราคิดว่าบางทีเราอาจจะต้องทำให้มันเตี้ยลงนิดนึง เออ อันนี้ก็อาจจะต้องเตี้ยลงนิดนึง เอาใหม่ เตยของมันก็เหมือนเดิม เราก็จะต้องทำให้มันเป็นแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลนะอยู่ พอมัน clean up มาแล้วมันก็จะได้เหลือ หนึ่ง มิลใช่ไหม อันนี้ก็จะต้องเข้ามาในนี้นิดนึง เตยก็ต้องทำ เอ่อ setting ถ้าคนไม่ชินมันก็จะรำคาญนะ แต่เรารู้สึกว่าพอเรามีมีเพชรแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้ามันเป็น setting ที่แบบไม่ได้ไม่ได้คิดมากอะ เราว่ามันใช้ตัวนี้แล้วมันโอเคเลยนะ ก็คือแบบ you ก็ใช้ตัว automatic ไปแล้วมันก็จะเวลาเรา move มันก็จะ move ตามเราอะไรเงี้ย มันมัน control ง่ายดี ดีกว่าที่จะต้องมาขึ้นเขียนใหม่ แล้วก็มาจับเอียง rotate ใหม่อะไรเงี้ย โอ้อันนี้อันนี้ลูกค้าต้องการให้เป็น อะไรนะ เออ อันนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง มันก็ต้องเป็นหนึ่ง นี่ก็ต้องเป็นหนึ่ง อ๋อมันจุดจุดเจ็ดสี่ เออ ให้มันเท่ากัน แล้วหัวมันก็จะต้องเป็น หัวมันจะต้องเป็นทรง ทรงนี้ หัวพลองอะ หัวเตยอะ ไปไหนล่ะ โอเค เอาให้มันสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ rotate เข้าไป จึ๊บ เห็นไหม แต่ว่าจะต้องยาวกว่านี้อีกนิดนึง มันไม่สวย แล้วมันอ้วนไปนะ โอเค ไม่ได้วะ นี่ได้แล้ว เหมือนในรูปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะตัด โอเคค่ะ ก็แค่นี้แหละ แล้ว อะไรยังไงอีก เดี๋ยวอันนี้ขอปรับนี้แป๊บนึง ให้มันดูแบบหน้าให้มันตั้งๆขึ้นมานิดนึงเหมือนในรูป แค่นี้แหละยู เดี๋ยว make sure ว่าตรงนี้มันกว้างเท่าไหร่ โอเคได้ ไม่มีปัญหา อันนี้มันจะเป็น มันจะเป็นแค่ เราเรียกว่าอะไร โมเดลให้ลูกค้าดู render ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะ มันไม่ใช่เป็น มันยังไม่ได้เป็น production file นะยู ถ้า production file เราก็จะทำอีกอย่างหนึ่ง เตยมันก็จะต้องแบบ ตั้งสูงขึ้นอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็ตัดส่วนที่สึกหรอออกไปนะจ๊ะ And อันนี้เราก็จะเซฟอีตัว master ไว้นะ ก็โดยใช้ตัวนี้ boolean difference ที่มันมีสายฟ้าตรงนี้นะ แล้วก็คลิกไป enter เห็นไหม อ่าไม่เห็นจะไม่เห็น <laughs> อ่าอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย อะไรวะ อ้าว ก็มันก็ควรจะมี <laughs> นี่ล่ะ enter อ่ะมันไม่เห็นเก็บตัว อ่า อ้าว มันไปไหนแล้วอะ โอ้ยไอไม่รู้ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ บ้าบอ ขออีกรอบหนึ่ง หรือว่ามัน เออไม่ได้อ่ะ ไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าเราไปสั่ง surface enter should boolean different first surface first surface correct เอ้ย แปลก โอเค เอาเป็นว่า มันไม่เก็บ master ให้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซฟตัว master ไว้ โอเค Control C Control V เซฟ master ไว้นะ โอเค เซฟ เซฟงานด้วย เดี๋ยวงาน เดี๋ยวงานหลุด โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอแต่งตัวนี้แป๊บนึง ให้มันขึ้นไป เรา เราจะ เราจะตัดแค่เตย เพราะว่าเรารู้สึกว่าในตัวนี้ เออ โอเค อืม Control B Boolean ไปเลย แค่นี้แหละ แล้วอันนี้เราก็จะตัดตรงนี้ซะ ตรงที่มันจะต้องมายึดกับ เอ่อ Ctrl S ที่จะมันจะต้องมาจอยกับ เอ่อ setting อะนะ เออ ประมาณเนี้ย นี่ไม่ดีอะ ไม่ชอบอะ เอาใหม่ อันนี้เราขอ rotate ให้มันเอียงๆนิดนึง เออ ให้งานมันดูแบบเอียงไปด้วยกันนิดนึงอะ นี่จ้า มาละ Control S โอเค โอ้ย อะไรวะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลบมุมมันนิดนึงนะ ศูนย์จุดสาม Oops มีน ศูนย์จุดสอง โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไอตัวนี้มันจะต้องติดกันหน่อยนะ เพราะว่า มันจะต้องมีตัวเชื่อมระหว่างกันนะ ในการทำ เป็น production file เนาะ เห็นไหมไอตัวนี้มันจะต้องให้มันแบบ ติดกันนิดนึง เพราะว่าเวลาหล่องานน่ะ จริงๆตรงข้างล่างนี้ก็ต้องให้มันให้มันติดกัน เพราะว่าตอนช่วงที่เราหล่องานน่ะ มันจะได้ไม่มีปัญหา สำหรับการหล่องานน่ะสำคัญมากเลย พวกแกปเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ต้องพยายามแบบ ปิดมันให้หมดอะ อันนี้จริงๆมัน โอเค ประมาณนี้ โอ้ย save render แล้วนะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวนะ งานนี้ลูกค้าขอเป็นอะไรเนี่ย อืม สองสามเก้าห้าหนึ่ง อ๋อ ลูกค้าขอเป็น yellow gold เพราะฉะนั้นก็ต้องไป yellow gold แล้วก็จิ๊บ อืม โอเคค่ะ That's it แค่นี้เอง หวังว่าทุกคนจะตามทัน มันไม่ยากเลย คือตัวนี้เราใช้ Automatic ตัวอัตโนมัติล้วนๆเลยอะ Oops มาสิ นี่มาแล้วสวยงามจ้า ก็เอาส่งให้ลูกค้าได้เลย โอเคค่ะ หวังว่าจะช่วยเป็น guideline เนาะ เล็กๆน้อยๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย